Mighty X 4x4 เครื่อง 2008 นะคะ เป็นรถเดิม อาการก่อนมาเป็นไงบ้างพี่
คลัตช์ลื่นครับ
คลัตช์ลื่น
คลัตช์ลื่นบรรทุกน้ำหนักแล้วก็เร่งไม่ขึ้นแล้วมี เสียงดังแต่รถไม่วิ่ง
คลัตช์แข็งไหมคะ
อืก็
ตอนนี้หลังยกนะคะ เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยพี่ว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ง่ายครับ ง่าย และนิ่ม
แล้วตอนนี้เหยียบมีเสียงดังไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีนะเดี๋ยวลองเหยียบ คลัตช์นิ่มเลยใช่ไหมคะ
นิ่มนิ่ม
เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังหน่อยค่ะว่าสั่นไหม ตัวนี้ใส่เป็นผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมกับหวีชั้นเดียวเสริมหูนะคะ เสริมเพื่อให้มันจับดีขึ้น สั่นไหมคะพี่
มากเลยยกโป้ด้วยนะ นิ่ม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 ยกโป้
โอเค
ยกโป้ด้วย
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาจากแถวไหนคะพี่ มาจากแถวไหนคะ
อะไรฮะ
มาจากแถวไหนคะ
มาจากไหนอ่ะ
ได้
มาจากหมู่บ้านเศรษฐกิจ
อ๋อ
หมู่บ้านเศรษฐกิจสาย
โอเค
2ตรงนี้เองฮะ
มีอะไรอยากบอกต่อไหม
เออ
<laughs> ราคาโอเคไหม
รับได้
แล้วไปลองรถมาเป็นไงบ้าง
รับได้ ก็โอเคดีพุ่งออกตัวดี
จับดีใช่ไหมคะ
ดี